สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้เนาะก็เป็นวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด แล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะแม่เพ่นวันนี้ก็ได้แนวทางฮานอยรวมแล้วก็ฮานอยแยกของเจ็ดสำนักมาครบทุกสำนักแล้วเนาะแม่เพ่นก็จะได้เอามานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทางช่องในคลิปนี้นะคะ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่เพ็ญทุกทุกคลิปด้วยเนาะวันนี้ตรงกับวันศุกร์จะมีแนวทางฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะ ส่วนผู้ใดที่ทาของซีเซียนให้ล่อไปก่อนนะคะ เพราะว่ายังมาบ่ทันครบเนาะคลิปนี้ก็จะเป็นของอ่าเจ็ดสำนักเนาะฮานอยรวมและก็ฮานอยแยกอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวจบเบิงให้จบนะคะ เอฟ ซี เบิงให้จบทุกทุกคลิปเนาะแม่เพ่นลงคลิปไป เพราะว่าช่องแม่เพ่นจะมีหลายๆสำนักเนาะแม่เพ่นก็บ่ได้แยกลงคือช่องอื่นนะคะแม่เพ่นจะร่วมกันลงให้เลยเนาะจังใดจังใดก็ฝากช่องน้อยๆนี้ไว้ด้วยเด้อเนาะเป็นกำลังใจให้แม่เพ่นค่ะ แล้วก็ทั้งเจ็ดสำนักนี้ด้วยนะคะ เอฟ ซี คอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจถ้าผู้ใดตามของอาจารย์ใดตามของเซียนใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจทุกท่านเด้อเนาะอ่ะเฮาบ่เว้าหลายยายห่างค่ะแม่เพ่นจะให้ เอฟ ซี ทางช่องมาเบิ่งผลฮานอยเมื่อวานนี้เนาะวันที่หกนอยพิเศษบนออกสี่หนึ่งเก้าล่างออกหนึ่งเจ็ดส่วนฮานอยปกติบนออกสองหนึ่งเจ็ดล่างออกห้าสี่และฮานอย วี ไอ พี บนออกศูนย์สี่สองล่างออกสามแปดนะคะอ่ะเข้ามาเบิ่งค่ะ เจ้าแรกวันนี้ก็คือของแอดอ้อยพารวยเมื่อวานนี้เนาะวิ่งลูดมาตัวเด่นนะคะ เอฟ ซี ตัวรองก็มาตัวเด่นก็มาส่วนตัวจับคู่เข้าที่อ่าสี่สองตัวเน้นนะคะสี่สองตัวเน้นเนาะเพราะว่าแม่เพ่นเอาขึ้นหน้าจอให้เมื่อวานนี้เนาะสี่สองตัวเน้นส่วนชุดวินก็มาอ่าสามตัวบนสองฮานอยนะคะก็คือนี่ค่ะสองหนึ่งเจ็ดเนาะฮานอยปกติบนแล้วก็อีกฮานอยหนึ่งก็คือฮานอย วี ไอ พี ศูนย์สี่สองนั่นเองเนาะชุดวินแตกสามฮะแตกสามตัวโต๊ดอ่าอยู่ในฮานอยปกติกับฮานอย วี ไอ พี นะคะ ชุดวินของอันแอดอ้อยเข้าทุกมือนะคะ เอฟ ซี ส่วนของแม่ลิ้วเนาะแม่ลิ้ววิ่งลูดหนึ่งกับห้าเมื่อวานนี้แม่จับคู่ให้บอเขานะคะ พ่อเกลียงฮานอยรวม วิ่งลูดมาสองตัวนะคะ ก็คือหนึ่งกับสองส่วนตัวจับคู่เข้าที่ เจ็ดหนึ่งเลขออกหนึ่งเจ็ดเนาะ นอยพิเศษกับนอยปกติเนาะค่ะ เข้าสองฮานอยนะคะ อาจารย์สบายห้ากับสองมาทั้งสองตัว จับคู่เข้าที่ สี่ห้า อ่า ล่างของนอยปกติเนาะเลขออกห้าสี่นะคะ ส่วนสี่สองเข้าตรงๆบนของนอย วี ไอ พี ของอาจารย์สบายเมื่อวานนี้ก็เข้าสองฮานอยเนาะ สุดใจพารวยวิ่งลูดเจ็ดเม็ดเดียวเจ็ดมาสองฮานอย แต่ว่าจับคู่ให้บอเขานะคะ ตาปากน้ำโพวิ่งลูดแปดกับหนึ่ง หนึ่งมาสองฮานอยนะคะ แต่ว่าจับคู่หนึ่งบอเขาเนาะแปดก็มาค่ะแปดมาหนึ่งฮานอย จับคู่เข้าที่แปดสามนะคะนี่ เข้าที่แปดสามนอย วี ไอ พี เลขออกสามแปดล่างเนาะ ส่วนฮานอยแยกของตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้ วิ่งลูดเข้าสองฮานอย แต่ว่าจับคู่บอเขาเนาะค่ะ เขาฝากมาเมื่อวานนี้วิ่งลูดเข้าสองฮานอยปกติกับ วี ไอ พี เหมือนกันเนาะแต่ว่ากระจับคู่พวกเขาคือกันค่ะ ค่ะ อ่ะหลังจากเขาได้ผลงาน ของ เจ็ดสำนักเมื่อวานนี้แล้วเนาะมาเอาตัวเลขของวันที่เจ็ดมื้อนี้กันต่อเลยนะคะ ส่วนฮานอยรวมวันนี้เนาะ ฮานอยรวมวันนี้ของแอดอ้อยพารวยนะคะ วิ่งลูดบนล่างเด่นที่แปดรองสามนะคะ วันนี้เนาะแอดอ้อยให้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่แปดรองสามชุดวินก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดเนาะส่วนอ่า จับคู่มีสามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสามแล้วก็แปดสี่เนาะเน้นให้สามสี่ สามแปด แปดศูนย์ แปดสามแล้วก็แปดสี่ ส่วนชุดสามตัวบนสองแปดสี่แล้วก็สามแปดสี่ หกแปดศูนย์และสามแปดสองนั่นเองค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้เนาะชุดวินแตกสามตัวโต๊ดสองฮานอยปกติกับ วี ไอ พี ส่วนจับคู่ชุดสองตัวเข้าชุดเน้นสี่สอง บนของนอย วี ไอ พี เข้าตรงๆเนาะส่วนวิ่งรูดก็มาทั้งสองตัว ส่วนวันนี้วิ่งรูดเด่นที่แปดรองสามชุดวินมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดจับคู่สามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามแปดแล้วก็แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสามและแปดสี่ เน้นที่สามสี่ สามแปด แปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่ชุดสามตัวบนสองแปดสี่ สามแปดสี่ หกแปดศูนย์และสามแปดสองนั่นเองค่ะ มาต่อที่ของพ่อเกลียง ส่วนพ่อเกลียงวันนี้วิ่งลูดให้วิ่งลูดเด่นที่แปดเก้าศูนย์เนาะชุดเน้นจับคู่ชุดเน้นสองตัวสี่แปด ห้าแปด หกแปด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ชุดรองศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง อ่าศูนย์สามนะคะของพ่อเกลียงวันนี้เนาะ เดี๋ยวค่ะ เอฟ ซี หากระดาษกัน ส่วนของเมื่อวานนี้พ่อทำผลงานออกมาได้สองฮานอยก็คือฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติเนาะส่วน วิ่งลูดมาสองตัวก็หนึ่งกับสอง ส่วนวันนี้วิ่งลูดเด่นที่แปดเก้าศูนย์ชุดเน้นสี่แปด ห้าแปด หกแปด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ชุดรองศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สามและ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สามค่ะ ยังสิมีแหละอีกเนาะ เพิ่นให้มาแค่สามคู่ก็ยังสิมีแหละอีกอ่ะแคปหน้าจอเอาฮานอยรวมแอดอ้อยพารวยค่ะ แล้วก็พ่อเกลียง ได้กันหรือยังไปต่อเด้อจ้ะ มาต่อของแม่เลี้ยวพารวยค่ะวันนี้แม่ให้วิ่งลูดบนล่าง หกกับสองนะคะหกกับสอง จับคู่ชุดเน้นหกสอง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเจ็ด สองแปดชุดรองสองหนึ่ง สองสี่ สองศูนย์แล้วก็หกแปดนะคะ ของแม่เลี้ยวเมื่อวานนี้แม่วิ่งลูดหนึ่งกับห้า หนึ่งมาสองฮานอยห้ามาหนึ่งฮานอยแต่ว่าจับคู่บ่เข้า ส่วนมื้อนี้วิ่งลูดหกกับสองชุดเน้นมีหกสอง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเจ็ด สองแปดชุดรองสองหนึ่ง สองสี่ สองศูนย์แล้วก็หกแปดนั่นเองค่ะ ของอาจารย์สวัยวันนี้วิ่งลูดห้ากับสองจับคู่ชุดสองตัวมีศูนย์ห้า สามห้า หกห้า แปดห้าและเก้าห้า ศูนย์สอง สองห้า สองเจ็ด สองแปดและสองเก้านะคะเมื่อวานนี้ของอาจารย์สวัย วิ่งลูดเข้าทั้งสองตัวนะคะมาทั้งสองตัวส่วนตัวจับคู่เข้าที่ อ่าสองฮานอยก็คือฮานอยปกติกับฮานอย วี ไอ พี นั่นเองเนาะวันนี้อาจารย์ให้วิ่งลูดห้ากับสองจับคู่ศูนย์ห้า สามห้า หกห้า แปดห้า เก้าห้า ศูนย์สอง สองห้า สองเจ็ด สองแปดและสองเก้านั่นเองค่ะ แคปหน้าจอเอาของแม่ลิ้วกับอาจารย์สวัยกันก่อน อ่ะได้แล้วไปต่อนะคะ มาต่อที่ฮานอยรวมสุดใจพารวยวันนี้วิ่งลูดบนล่างให้มาหกกับเออให้มาหกตัวเดียวนะคะเว้าผิด จับคู่ก็มีหกสาม หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะคะของสุดใจพารวยวันนี้เนาะส่วนเมื่อวานสุดใจพารวยวิ่งลูดให้มาเจ็ดเม็ดเดียวเจ็ดเข้าสองฮานอยเนาะแต่ว่าจับคู่ให้บอเข้า ส่วนวันนี้วิ่งลูดหกเม็ดเดียวเนาะจับคู่หกสาม หกหนึ่ง หกศูนย์แล้วก็เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์นั่นเองค่ะ อ่า ส่วนฮานอยรวมตาปากน้ำโพวันนี้เนาะ วิ่งลูดบนล่างแปดกับหนึ่ง จับคู่แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดแปดนะคะแล้วก็หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง ห้าหนึ่ง สี่หนึ่งส่วนน้ำใจนะคะผู้ใดอยากจะแบ่งปันน้ำใจให้กับตาเนาะก็เอาตามนี้เลยเนาะค่ะ ตาเพิ่นว่าช่วงนี้ตายากเนาะค่ะผู้ใดอยากจะแบ่งปันน้ำใจช่วยเหลือตากะ ตามเลขบัญชีนี้เลยเด้อเนาะนี่ค่ะแม่เพ็ญเขียนให้อยู่ เพิ่นว่าขอความช่วยเหลือจากแม่เพ็ญแน่แจ้ง เอฟ ซี ให้ กับตาแน่ตาเดือดร้อนช่วงนี้เนาะ อ่าหลานตาก็บ่สำบายเพิ่นบ่ได้ออกเรือหาปลานะคะ เนาะก็ เน็ตก็ใกล้จะหมดว่าซั่นเนาะค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดอยากจะแบ่งปันน้ำใจให้กับตาเนาะช่วยเหลือตาหรือว่าหลานตานะคะก็แบ่งปันไปได้นะคะนี่ค่ะ ตามนี้เนาะหกศูนย์เก้า ศูนย์สามห้าหก แล้วก็เจ็ดสามห้านั่นเองนะคะ นี่ค่ะธนาคารอะไรก็อยู่นี่หมดนะคะ เอฟ ซี อ่ะ แม่เพ็ญกะ ทำได้ทำนี่เนาะค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดอยู่ที่น้ำใจของใครของมันเนาะถูกไม่ถูกไม่ว่ากันเนาะค่ะถ้าอยากจะแบ่งปันน้ำใจให้กับตากับหลานตาก็แบ่งปันไปได้ ส่วนของเมื่อวานนี้ตาให้วิ่งรูดแปดกับหนึ่งตัววิ่งตัวรูดแปดก็มาหนึ่งก็มานะคะจับคู่ให้เข้าหนึ่งฮานอยก็คือแปดสามนอย วี ไอ พี เนาะเลขออกสามแปดล่างนั่นเอง วันนี้ตาก็ให้วิ่งรูดแปดกับหนึ่งคือเก้านะคะจับคู่แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดแปด หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง ห้าหนึ่งและสี่หนึ่งนั่นเองค่ะ อ่ะ ได้แล้ว เอฟ ซี ทั้งช่องมาแคปหน้าจอเด้อค่ะเนาะ บ่ว่าจะแม่นของตาปากน้ำโพเนาะ อาจารย์อื่นๆเซียนอื่นๆก็คือกันนะคะแต่ว่าพวกเพิ่นก็ ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี คือเก่าเนาะ ผู้ใดติดตามอาจารย์ใด ชอบอาจารย์ใดของแนวทางของอาจารย์ใดหมานน้ำเพิ่นกะแบ่งปันน้ำใจให้เพิ่นได้เนาะทักไลน์มาหาแม่เพ็ญก็ได้ค่ะถ้าผู้ใดอยากได้ของอยากจะแบ่งปันน้ำใจให้อาจารย์ใดเซียนใดเนาะส่วนของตาปากน้ำโพอยู่นี่แล้ววันนี้นะคะ ได้กันหรือยังไปต่อที่ฮานอยแยกกันเลยนะอ่ะมาเอาฮานอยแยกวันที่เจ็ดวันนี้ของเขาฝากมานอยพิเศษให้รูดสามกับสี่จับคู่ชุดสองตัวสามแปดสามเก้าสี่แปดสี่เก้าชุดสามตัวบนสามสี่เก้าแล้วก็สี่สามแปดส่วนฮานอยปกติให้รูดแปดกับเก้าจับคู่แปดสี่แปดห้าเก้าสี่เก้าห้าชุดสามตัวบนอ่าแปดเก้าห้าแล้วก็เก้าแปดสี่ส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้สามกับสี่จับคู่ที่สามสี่สามห้าสี่สี่สี่ห้าชุดสามตัวบนสี่สามสี่แล้วก็สามสี่ห้านะคะส่วนเมื่อวานนี้วิ่งลูดเข้าสองฮานอยเนาะก็คือฮานอยปกติและ วี ไอ พี แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะวันนี้ก็ให้มาแล้วได้มาแล้ว เอฟ ซี ทั้งช่องพิจารณาเอาเด้อก่อนเสี่ยงซื้ออ่ะเข้ามารอแคปหน้าจอพร้อมของตากันดีกว่าเนาะมาค่ะมาต่อที่ฮานอยแยกตาวันนี้ค่ะตาให้วิ่งลูดน้อยพิเศษสามกับหกนะคะจับคู่ชุดสองตัวสามแปดสามหนึ่งหกแปดหกหนึ่งชุดสามตัวบนสามหกหนึ่งแล้วก็หกสามแปดส่วนฮานอยปกติให้ลูดที่แปดกับหนึ่งจับคู่แปดศูนย์แปดสามหนึ่งศูนย์หนึ่งสามชุดสามตัวบนแปดหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งแปดศูนย์และฮานอย วี ไอ พี ให้มาหนึ่งกับสี่จับคู่หนึ่งหกหนึ่งเก้าสี่หกสี่เก้าชุดสามตัวบนหนึ่งสี่เก้าแล้วก็สี่หนึ่งหกนั่นเองค่ะส่วนเมื่อวานนี้ของตาก็วิ่งลูดเข้าสองฮานอยเนาะแต่ว่าตาก็จับคู่บ่เข้าคือกันนะคะเข้าฮานอยปกติกับ วี ไอ พี เหมือนกันเลยเนาะวันนี้ตามต่อค่ะมาแคปหน้าจอไปน้ำกันค่ะอ่ะแคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยแยกสำหรับคนทุนน้อยนะคะให้ทุกคนโชคดีค่ะเฮงเฮงรวยรวยปังปังทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะวันนี้แม่เพนกะได้แนวทางฮานอยรวมและฮานอยแยกของเจ็ดสำนักแล้วมาฝากมาต้อนให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้ไปเป็นแนวทางกันมื้อนี้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีหยิบจับคู่ใดไปซื้อไปเสี่ยงโชคก็ขอให้ปังกันทุกท่านทุกคนเด้อค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ